ครับผมตัวนี้เป็นรอก digitana นะครับ sls จากค่ายชิมาโน่นะครับ เอ่อ ตัวเนี้ยผมตอนที่ผมเอามาเนี่ย เล่นได้ปกตินะครับ ตัวเลขมีมีตัวเลขมี เอ่อนับเคาน์เตอร์ได้หมดนะครับ ตัวเลขวิ่งทั้งหมดนะครับ แต่ ผมน่าจะลืมปิดปิดสวิตช์นะครับ พอเอามาจะเอามาอีกทีหนึ่ง เล่นเสร็จเอาเก็บไว้พอเอาเอามาเปิด ขายอีกทีหนึ่ง ตัวเลขไม่ขึ้นแล้วครับ กดยังไงก็ไม่ขึ้นแล้ว แต่รับประกันนะครับว่ามันตอนที่เอามามันมันใช้งานได้เพราะผมเล่นอยู่ ผมลองกดเล่นกดอะไรอยู่ครับ แต่เวลาปิดผมลืมลืมปิดนั่นแหละ ก็เลยจะตีตัวนี้เป็นรอก ไม่มีไม่มีตัวเลขแล้วกันเนาะเป็นรอกธรรมดาไปก็ตีไป เป็นรอกธรรมดาไปครับ ก็ ยังสวยอยู่นะครับรอกยังสวยอยู่ยังหมุนหมุนนุ่มๆลื่นๆอยู่นะครับนี่สามารถควงได้นะครับนี่ รอกลื่นๆเลยนะครับ รอกเปิดหน้ารอกหมุนลื่นๆอยู่นะครับนี่ ที่มันมีเสียงเสียงดังตรงนี้ไม่ใช่เสียงนั่นนะครับเสียงเสียงของตัวเคาน์เตอร์เกี่ยสายมันเป็นเฟืองเคาน์เตอร์นะครับอ่า แล้วรอก นุ่มลื่น smooth ดีครับตัว ตัว ตัว ความรู้สึกตัวนี้จับได้ว่ามันยัง นุ่มลื่นอยู่นะครับอ่าตัวตัวนี้จะจะมาดังทาง ตัว ไอตัวเฟืองเคาน์เตอร์นับสายอ่า ตัวเกียร์สาย วิ่งซ้ายสุดขวาสุดนะครับนี่ เกียร์สายวิ่งซ้ายสุดขวาสุดรอบประมาณรอบสี่นะครับรอบสี่หมุนขวา มีเบรก ไม่มีคลิกเสียงนะครับเป็นรอกจิก ตรงนี้เป็นเป็นเป็น เป็นที่ใส่ถ่านผมก็ไม่รู้ว่ามันเอาไปใส่ถ่านอะไรผมไม่เข้าใจผมก็ลองใส่ดูแล้วมันก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับใส่ถ่านผมก็งง อืม แต่ถ่านจริงๆอะถ่านที่ที่เป็นดิจิตอลตัวเลขดิจิตอลนะมันอยู่ข้างในนี้นะครับจะต้องแกะนะครับ จะต้องเปิดตัวนี้แกะออกมาใส่แล้วมัน ผมว่ามันมัน เปิดแล้วถ้าเกิดไม่มีความชำนาญแล้วรอกมันจะช้ำก็เลยตีตีสภาพเป็นรอกไม่มีตัวเลขแล้วกันแต่แต่รับประกันว่าตัวเลขมีแน่นอนใช้ได้แน่นอนครับผมเล่นอยู่ถ้าเกิดนะนะมีความสามารถไปเปิดเอาใส่ถ่านข้างในก็ใช้ได้ปกติครับ ครับ ก็ท่านใดสนใจครับ ตีเป็นรอกไม่มีหน้าจอไปนะเป็นรอกอ่า ครับ ก็สนใจทักมาตัวนี้เป็นเพจเพจรุ่นเพจ ไม่มีมาละ มีหรือว่ามันหลุดไปก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้ละ เออ ครับก็ยังสภาพก็ยังสวยอยู่ครับอ่ะก็ สนใจก็ทักมาแล้วกันครับผม